เจ้านกกาเหว่าเอ๋ย ไข่ไว้ให้แม่กาฟัก แม่กา ก็น้องรัก คิด ว่าลูกในอุทร คาบเอาข้าวมาเผื่อ คาบเอาเหยื่อมาป้อน ถนอมไว้ในรังนอน ซ่อนเหยื่อ มาให้กิน ปีกเจ้า ยังอ่อนคลอแคล ท้อแท้จะสอนบิน พาลูกไปหากิน ที่ปากน้ำพระคงคาเสียงเจ้าเหนียมสา รายปากก็ใส หา ปลา กินกุ้งกินกั้งกินหอยกระพังแมงดา กินแล้วก็โผมา จับที่ต้นว่าโพทอง ปีกเจ้า ยังอ่อนคลอแคล ท้อแท้จะสอนบิน พาลูกไปหากิน ที่ปากน้ำพระคงคาเสียงเจ้าเหนียมสา ร ยป่าก็ไกลหาปลากินกุ้งกินกั้งกินหอยกระพังแมงดา อิ่มแล้วก็โผมา กลับที่ต้นว่าโพ
โอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับระบำนกกาเหว่าด้วยครับนกกาเหว่าตัวเล็กตัวน้อยมากน่ารักมากนะครับเชิญถ่ายรูปเลยครับอาจารย์ผู้ฝึกสอนทุกท่านเข้าแล้วน้องๆอย่าเพิ่งลงครับอย่าเพิ่งลง เข้ามาเข้ามา ยืนเหมือนเดิมยืนเหมือนเดิม ถูกเซ็ตโปรแกรมมาว่าแสดงเสร็จแล้วต้องลง <laughs> อ่ะ โอเคเก็บภาพได้ไหม โอเคครับ